สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ MG นะครับ ตัว Zs นะครับ ตัว อี วี นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับ แต่มีปัญหาระบบฝาท้ายไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราทำการรีเซ็ตกล่องใหม่เรียบร้อยนะครับ แก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบนะฮะ นี่เปิดจากรีโมทแล้วนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ โฟกัสไม่ได้ เดี๋ยวปรับโฟกัสแป๊บนึงครับ โอเค ได้แล้วนะครับ กดฝาท้ายค้างไว้นะครับ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปปิดครับ กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ฝาท้ายปิดแล้วนะครับ เรารับแก้ไขนะครับ รับติดตั้งด้วยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ประตูดูดนะครับ รับแก้ไขทุกอาการเสียนะครับ เดี๋ยวเราเปิดผ่านตัวอุปกรณ์ของรถนะครับ นี่ฮะ ฝาท้ายจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปิดครับ ปิดผ่านสวิตช์นะครับ เมื่อกี้เราผ่านรีโมทไปแล้วนะฮะ ผ่านสวิตช์ตรงนี้นะฮะ กดครับ สำหรับพี่น้องท่านใดใช้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้านะครับ ไม่ดูดไม่ทำงานนะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ในรถยนต์สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ จะมีน้าแด่มเข้าไปตอบตลอดเวลานะครับ ใน Facebook Fanpage นะครับ จะรวดเร็วเลยนะครับ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ